สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ เจอกันในรถอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ มารับน้องหมิวนะคะ มารับน้องหมิวกับน้องนาเดียนะคะ ที่หน้าโรงเรียนนะคะ เนื่องจากว่า ลุงก็ จะเลยไปรับ แอดมินแอนนะคะ ก็จะไปทำธุระด้วย วันนี้ภารกิจนะคะ ก็มารับลูกนะคะ เดี๋ยวเราไปเดิน ดูร้านค้า หน้าโรงเรียนกันว่าเขาขายอะไรในระหว่างรอ น้องหมิวออกมานะคะ ตอนนี้ก็กำลังคงจะทยอยออกมาแล้วล่ะ รถลุงอยู่ไหน เห็นแบบๆทุกคน อยู่ไหนเนาะอยู่นู่น อยู่นู่น อยู่นู่น เดี๋ยว อยู่นู่น อยู่นู่น อยู่ทางนู้นนะนั่นนั่นเห็นไหมท้ายกระบะนู่น เรามองทางกระจกเราเห็นนะคะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ ก็อย่าลืมสินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ วันนี้ก็ คลิปน้อยนะคะ เดินทางตลอดเลยไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็ว่ากันไปนะคะ อยู่มอมอแม่แม่กันไป มีธุระก็ไปทำกันนะคะ ก็ถ่ายคลิปบ้างไม่ถ่ายคลิปบ้างนะคะ แล้วแต่ งาน <laughs> นะคะ ก็คลิปน้อยนะคะ ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเราในระหว่างรอลูกนะคะ แล้วก็ทักบอกแล้วล่ะ ในระหว่างที่เขาออกมานะคะ เราก็ ไปซื้ออะไรกินก่อนยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลยยังไม่กินข้าวเที่ยงเลยนะคะ หลังจากที่ ไปคำชะโนดนะคะไปคำชะโนดไปนำ ใบสีเนาะไปนำใบสีมาแล้วก็ ก็ต่อด้วยการมารับลูกนะคะ ไปก็ไปกับ ไปคำชะโนดไปกับเอ็ดเปี้ยวนะคะ ก็มารับน้องมิวกับน้องนาเดียก็มาเองนะคะ แล้วลุงก็จะเลยไปทำธุระนั่นแหละ ไปเดี๋ยวเราไปดูร้านค้าหน้าโรงเรียนกันนะคะ อันนี้ไม้เท่าไหร่คะ ไม้ละ5 บาท เอาเผ็ดกลางค่ะ ใส่กรอก ไส้กรอกอีสาน
20บ่ค่ะ
นี่นักเรียนกำลังออกมากันนะคะ ก็มีร้านลูกชิ้นเนาะมีไอติมนะคะ ไปเลย นี่ลูกชิ้นย่าง มาแล้วนะคะ นู่นมากับเพื่อนนะคะ ขึ้นสะพานแล้ว มาถึงก็มากินอะไร รอนาเดีย โทรหาแม่ดาแล้วล่ะ บอกให้แม่ดาโทรบอกนาเดีย เพราะว่าเราไม่มีเบอร์นาเดีย ลงออกมาทันรถลุงไหม
ไม่ทัน
ลุงไปแล้ว น้ำมนต์ขึ้นรถก็ไปแล้ว
ตอนแรกนึกว่าในรถลุงนั่นน่ะ
ไม่ใช่
นึกว่า
รถลุงอะไรจะหันหน้ามาทางนี้
ก็ไปรับพี่แอนแล้วแล้วก็บึ้บเลยพูดเล่น
โอ้ย เพิ่งออกมาก่อนแม่แป๊บหนึ่งแล้วแม่ก็มา ลุงจอดอยู่นู่นหน้าประตูเลย
ไม่ทัน
น้ำมนต์ขึ้นมาก็จะไปเลยนั่นแหละ รอนาเดียก่อน ไปรับ ลุงจะไปรับพี่แอน ลุงบอกเอาหมิวไปด้วย โว้วก็ค่ำแล้ว แกพูดหยอกนะ
มันไปก็ต้องตากแอร์ หนูเมาแล้ว
โอ้ ไม่ใช่ พูดถึงไปรับพี่แอน ถ้าพูดถึงว่าถ้าแม่ไม่มารับนะ เรียนไป จะหลับแล้วเหรอ เหมือนฝนจะตกเลย รถคันนี้ ร้อน รถคันหลังทำไมตามเรามาเนี่ยวะ เออแซงไปเลย เห็นตามมาตั้งนานแล้ว
มันสิปวดเอวดิ
นั่งนะนั่งนะ
อืมเอา เอาปุ๊มาลุกไปอันนึง
เอาตัวใดอยู่ก่อนก็ได้คะแนนตอนไว้ให้เอาดอกคูณไว้ก่อน
เออคันมาไหว้นะเอาดอกไม้สดไว้ก่อนอันนี้เอาไว้ที่หลัง
เอาตัว เอา เอา
ดอกไม้สดมันจะเหี่ยวก่อน
เอายาก ลุก โอ้ยนั่งอยู่ตรงนี้คือเย็นดี
เข้าตู้
ขออยู่ใกล้แอร์รุดอันนึง
ไปมุดหัวเข้าไปเลย
เออเออเออ
ไปทพัฒน์ก็เลงทางนั้น
ในถ้วย ย่าในถ้วยอะไรน่ะ
เอาเดี๋ยวดอกดอกดอก
ถ้วยนั้นถ้วยน้ำผึ้ง
ดอกอันนี้โมเม เอออ่ะ
ไม่เป็นไรแล้วค่อยเอามาทีหลังก็ได้
ดอก
เอาไว้ที่หลังก็ไว้
เอามาก็
อ่ะ
ข้างล่างก็ได้ไปให้บ้านชั้นสอง
อ่ะ
อันนี้เดี๋ยว
เจอแล้วค่อยเอามา
ดอกปลอมอ่ะ
เอาวางก่อนตัวที่มันไม่ดอกเอาไปบ้านเรียงตัวนี้
เอา จะเรียงเลยบอก
เองเลยมันเอาลงเจอแล้วบอก
เอา อ่ะ
อู้ย มันใหญ่ไม่เท่ากัน
เอา
เขาจะเอาดอกปลอม
โอ้ยน่าจะเกิดตั้งนานเนาะ
เอาดอกกิบ เอาดอกกิบ
คือเย็นดีแท้
เอาไปทางนี้
เอาเอา
ตู้เย็นนั่นแหละ คุณยูโรเข้าตู้เย็นคือเข้าเบิ่ง
เออ
กระจับไปจะไม่ทางเจ้า
เออ วันนี้งามนะถ้าได้ทรงนี้ นี่ก็ดีเนาะ นี่แบบนี้นะ
โอ้งาม
เนี่ยทำขนาดนี้นะงามงาม
เกี่ยวกันนี่
ก็ต้องสูงอะไร
เออ
อ่ะนี่ได้
โลตัวนี้ก็รู้ตัวนี้บอก
เอาข้างบนก็มีด้วย
เพราะถ้าบ้านมันเต็มแล้วเนี่ยข้างในมันเป็นตรงไหน
ยังเข้าไป
ค่อย
แล้วจะไปเที่ยวทางเดียวนอน
ค่อยเห็นลุงอะจับยัดอย่างนี้เลยเนี่ยปุ๊บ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 เลย
นั่นละเอาใส่น้ำไปนะ
ปล่อยกันไปปล่อยกันมา
เออนั่นละเห็นแล้วนั่นละยา
เออนั่นแหละ อ่ะดอกสดหมดเลยบอก
หมดแล้วบอก
ดอกสดอ่ะ
วางไว้ก่อน
หยด ว้ามันหยดใส่ตา
จับแอนเข้าตู้เลยเนี่ยจับ
มันหยดเข้าตาดูเหมือนกับหยอดหยอดอะไรหยอดอะไร
เออ
ยังเหลือกี่อัน
นั่นละ
นี่ไปทางนี้
ย่าขึ้นนอนเทิงๆนั่นละ
อ่ะ
เออ
อืมนะ
นี่เด้ซันนี่นอนนี่เด้นี่เด้ข้างถ้วยนี่ได้อีกสองอันเลยมา
เอา อืม
ในบ้านข้างถ้วยเอา ไอ้เปรี้ยวมันไปใส่นะว่าเอารถไป
เอา
นี่นอน
ภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะคะ